เป็นวันที่ 2 วันนี้เวลา 17:04 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมอาคารกิติยาคาร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 เป็นวันที่ 2โดยวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี จากคณะนิติศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติ ปรีดีพนมยงค์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน คณะแพทยศาสตร์ รวมถึงคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมจำนวน 3,354 คน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ส่งเสริมการพัฒนาองค์ความรู้ที่มีคุณค่าต่อการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ ผ่านการผลิตผลงานวิจัย นวัตกรรม งานสร้างสรรค์ และผลงานวิชาการคุณภาพสูงในรูปแบบต่างๆ ซึ่งสอดรับกับวาระครบรอบ 90 ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในฐานะมหาวิทยาลัยเพื่อประชาชน มหาวิทยาลัยได้ร่วมมือกับกรุงเทพมหานคร จัดมหกรรมงานวิจัย 90 ปี นวัตกรรมธรรมศาสตร์เพื่อประชาชน โดยจัดแสดง 7 นวัตกรรมธรรมศาสตร์ เพื่อสังคมสูงวัย ภายใต้ธีม ร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกัน พลัดตกหกล้ม พร้อมมอบนวัตกรรมธรรมศาสตร์ อุปกรณ์ออกกำลังกาย และฟื้นฟูสำหรับการฝึกลุกยืนสำหรับผู้สูงอายุ Sit to Stand Trainer ให้กับกรุงเทพมหานคร เพื่อนำไปให้บริการประชาชนต่อไป มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในฐานะมหาวิทยาลัยเพื่อประชาชน ให้ความสำคัญกับปัญหาพลัดตกหกล้ม และจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนโยบายรัฐบาล ตลอดจนร่วมขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ให้น้ำหนักกับการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อสังคม และเป็นที่พึ่งพิงแก่ประชาชน ผ่านการบริการวิชาการและการให้บริการสังคม นอกจากนี้คณาจารย์และนักวิจัยของมหาวิทยาลัยยังได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ รางวัลผลงานวิจัย รางวัลวิทยานิพนธ์ และรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้น รวม 30 รางวัล ในงานประกาศผลรางวัลงานวิจัยแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ 2567 จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ รวมถึงมีคณาจารย์และนักวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ติดอันดับ World Top 2% Scientist ปี 2024 โดยมีฐานข้อมูลผลงานตีพิมพ์ และถูกอ้างอิงอันดับต้นของโลก รวมทั้งสิ้น 13 คน จัดโดยมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด สหรัฐอเมริกา วันนี้เวลา 9:24 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนากรุงเทพมหานคร ทรงเปิดงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2568 ซึ่งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจัดขึ้นภายใต้แนวคิดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมไทยความท้าทายของประเทศเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงประดิษฐ์คิดค้นเครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอยหรือกังหันน้ำชัยพัฒนา ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิทธิบัตรการประดิษฐ์เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2536 และเมื่อปี 2549 ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาว่าพระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทยซึ่งคณะรัฐมนตรีจึงได้กำหนดให้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันนักประดิษฐ์ และเพื่อเป็นเวทีสำคัญในการเผยแพร่และส่งเสริมงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมของไทยให้ได้รับการยอมรับในระดับชาติและนานาชาติ อีกทั้งเป็นโอกาสสำคัญในการเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างนักวิจัยนักประดิษฐ์ภาคอุตสาหกรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ผลักดันให้ผลงานวิจัยสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดสู่การใช้ประโยชน์จริงในเชิงพาณิชย์และสังคม ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนและบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมเพื่ออนาคตของประเทศต่อไป โอกาสนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับรางวัลการวิจัยแห่งชาติประจำปี 2568 ประกอบด้วย รางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติรางวัลผลงานวิจัยรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นและรางวัลวิทยานิพนธ์ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลจำนวน 12 ผลงานอาทิ ผลงานเรื่องนวัตกรรมหมุดจัดฟันขนาดเล็กความแข็งแรงสูงโดยเพิ่มประสิทธิภาพจากกระบวนการปรับผิวแบบการยิงอนุภาพละเอียดพร้อมทั้งทดสอบประสิทธิภาพเพื่อขึ้นทะเบียนอย.และการพัฒนาสู่เชิงพาณิชย์อย่างยั่งยืนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีซึ่งนวัตกรรมนี้ผ่านการออกแบบใหม่ให้มีรูปร่างการใช้งานที่เหมาะสมกับคนไทยและการทำการแพทย์ของแพทย์มากยิ่งขึ้น ผลงานการศึกษาและรวบรวมการใช้พันไม้ประดับลายหม้อปูรณคตะในศิลปกรรมล้านนาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพจากการศึกษาพบว่าในวัฒนธรรมล้านนามีการใช้พันไม้ตามธรรมชาติมาออกแบบจนเกิดเป็นลวดลายประดับในงานศิลปะในพื้นที่เรียกว่าลายหม้อดอก นำรูปแบบพันธุ์พฤกษามาออกแบบเป็นงานศิลป์ทั้งงานจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์ นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของลายในแต่ละพื้นที่พัฒนาการและปรับใช้ในยุคสมัยต่างๆเป็นประโยชน์และสร้างองค์ความรู้ใหม่ในศิลปกรรมล้านนา ผลงานเรื่องระบบการจัดการจราจรอวกาศของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน ปัจจุบันจำนวนวัตถุอวกาศที่โคจรรอบโลกมีมากกว่า 128 ล้านชิ้น ซึ่งแม้บางชิ้นจะมีขนาดเล็ก แต่สามารถสร้างความเสียหายต่อดาวเทียม อาจทำให้ไม่สามารถปฏิบัติงานต่อได้ กลายเป็นขยะอวกาศ ส่งผลกระทบกับประเทศไทย ด้านความเสี่ยงการชนของดาวเทียมไทยกับขยะอวกาศ ขยะอวกาศตกลงบนประเทศ สร้างความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สิน และค่าบริการแจ้งเตือนที่สูง การวิจัยนี้จะช่วยจัดการจราจรอวกาศ เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นคงทางอวกาศ ลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ และเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมอวกาศของประเทศไทยอีกด้วย และผลงานวิจัยและนวัตกรรมเรื่องสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน 89 ของมหาวิทยาลัยนเรศวร ปัจจุบันเกษตรกรภาคเหนือนิยมปลูกสตรอเบอรี่สายพันธุ์ที่นิยมปลูก คือพันธุ์พระราชทาน 80 ต่อมามีการปรับปรุงพันธุ์จะได้สายพันธุ์ที่มีความแตกต่างโดดเด่นขึ้นมา ได้รับพระราชทานชื่อพันธุ์ว่าพันธุ์พระราชทาน 89 สายพันธุ์นี้มีขนาดผลปานกลางถึงใหญ่ ผิวผลมีสีแดงเข้มถึงแดงเลือดหมู ขณะแก่เต็มที่รสชาติหวาน มีกลิ่นหอม และมีปริมาณสารแอนโทไซยานินสูง มีประโยชน์ต่อสุขภาพในการป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอล และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้มากขึ้น ขณะนี้ได้ดำเนินการส่งเสริมเกษตรกรในเขตภาคเหนือ เช่น จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดพิษณุโลก และสถานีเกษตรหลวงหลายแห่ง เพื่อเพิ่มผลผลิตตามความต้องการของตลาด สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมภายในงานได้ จนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ณ อีเวนต์ฮอลล์ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาที ที่บริเวณหมู่ 7 บ้านวัฒนาภิรมย์ ตำบลบุฮม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ครอบครัวที่บ้านเรือนประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจ โดยมีนายไพรินทร์ ลิ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่ราษฎรที่อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 108/2 หมู่ 7 บ้านวัฒนาภิรมย์ ตำบลบุฮม อำเภอเชียงคาน ประสบอัคคีภัย เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2568 บ้านได้รับความเสียหายทั้งหลัง ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดเลย อาทิ สำนักงานเหล่ากาชาด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และสำนักงานสาธารณสุข ได้มอบเงินและสิ่งของที่จำเป็นเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้วย ที่บริเวณตำบลบางคูอำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจ โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่นายชำนาญฝากกิจอายุ 65 ปี เป็นผู้อาศัยอยู่บ้านไม่มีเลขที่ หมู่ 15 ตำบลบางคู อำเภอท่าวุ้ง ซึ่งประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2568 สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ทำให้บ้านได้รับความเสียหายทั้งหลัง ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ไม่มีผู้เสียชีวิต การได้รับสิ่งของพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ในการนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรี อาทิ สำนักงานเหล่ากาชาด ชมรมแม่บ้านมหาดไทย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาชุมชน และสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยด้วยณ เทศบาลนครรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายสมคิดจันมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย 12 ครอบครัว ได้แก่ ครอบครัวนายกทายุทธตุ้งสวัสดิ์ อาศัยอยู่บ้านไม่มีเลขที่หมู่ 8 ตำบลบึงชำอ้อ อำเภอหนองเสือ ประสบเหตุอัคคีภัยเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2567 บ้านได้รับความเสียหายทั้งหลัง และครอบครัวนางสาวสุกัญญาสิริไทย อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 18/5 หมู่ 3 ตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวง ประสบเหตุอัคคีภัยเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2567 บ้านได้รับความเสียหายทั้งหลัง ซึ่งเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2567 ได้เกิดอัคคีภัยที่ซอยรังสิตปทุมธานี 31/1 ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี มีราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวน 10 หลังคาเรือน โดยบ้านได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวน 4 หลัง และได้รับความเสียหายบางส่วนจำนวน 6 หลัง หลังได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี อาทิ สำนักงานเหล่ากาชาด สำนักงานแม่บ้านมหาดไทย สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้มอบเงินและสิ่งของที่จำเป็นเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้วย